หายหรือยัง หายแล้วมั้งครับ โอ้พี่เดียวเป็นห่วงนะครับ <laughs> พี่เดียวเป็นห่วงน้อง น้องไม่มีไข้แล้วครับพี่เดียว น้องโอเคแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนได้ใช่ไหมครับ อืมพี่เดียวเป็นห่วงน้องครับ <laughs> เดี๋ยวน้องก็เล่นกับพี่เดียววันนี้นะ พักผ่อนหนึ่งวันนะครับ อ่าเล่นอะไรกันนะ โอ้โห มีแรงเป่าลูกโป่งแล้ว <laughs>
บ๊ายบายคุณแม่
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย อืม บ๊ายบาย
มาจัง
วันนี้น้องซอไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แม่แหม่มให้พักผ่อนที่บ้านอีกหนึ่งวัน แม่แหม่มก็มาที่นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ ช่วงเช้าก็มีเจ้าของหมาเจ้าของแมวพาน้องมาลงทะเบียน แล้วก็มีน้องไม่สบายมากมาย อันนี้น้องแมวนะคะ แล้วก็มีน้องหมาอายุประมาณสิบสองปีแล้ว น้องตั้งท้องลูกตัวแรกนะคะ อันนี้มาเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยอัลตราซาวด์เดี๋ยวเรามาฟังเสียงอัลตราซาวด์กันนะคะ น้องหมาน้องแมวที่มาที่นี่เป็นลูกรักของคุณหมอทุกตัวเลยค่ะ อันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศการฉีดวัคซีนมาฝากกันนะคะ
นี่ คือ เนื้อ เนื้อที่พี่เดชจะกิน นี่เนื้อใหญ่มาก อ่า พี่เดียวคือด็อกกี้ด็อกกี้คือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียว พี่เดียวเดียวเดียว แต่ก็ยังไงที่คือ พี่เดียวกินยังไง ไอ้เดียวก็กระเป๋ายิ่งฉุกพี่เดียวได้กินคอนพี่เดียวไม่ชอบกินคอนเหรอ โอเคแค่นั้นอุ้ยพี่เดียวออกกระดาษช่วยแล้วว้า ดูมือพี่เดียวแบอยู่โอเป็นกระดาษอ้ากินเลย